มาแล้วจ้านะครับวันนี้มาตอบคำถามนะฮะให้กับน้องท่านหนึ่งนะครับที่ถามมานะครับในคอมเมนต์นะฮะน้องท่านนี้ถามมาว่า ปึ๊บ ขอถามหน่อยครับ stream ในมือถือใช้มือถือเครื่องเดียวได้ไหม ผม stream 1 ชั่วโมงแต่มันไม่นับเวลาให้ขอคำปรึกษาหน่อยนะครับมาลุงจะมาตอบคำถามนี้ให้กระจ่างนะครับไปชมกันเลยนะครับ ก็ให้เข้าไปที่แอป Nimo TV นะครับ เข้าไปเลย เข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมาเจออันนี้คือหน้าแรกนะฮะหน้าแรกเข้ามาปุ๊บให้กดตรงรูปชั้นก่อนนะครับล่างขวา กดชั้นเข้าไปปุ๊บ นะครับให้กดตรงคำว่า ศูนย์ผู้ถ่ายทอด ตรงนี้นะครับ กดที่ศูนย์ผู้ถ่ายทอดเสร็จแล้วนะครับให้กดเข้ามาตรงคำว่า ระดับของฉัน นี่นะครับกดเข้ามาตรงระดับของฉันเสร็จปุ๊บ ให้ทำการเลื่อนขึ้น เอาง่ายๆนับเวลาไม่นับเวลานะครับน้องต้องสังเกต EXP ของน้องด้วยนะครับ EXP ปกติมีอยู่เท่าไหร่ นะครับ stream จบแล้ว EXP ขึ้นไปเท่าไหร่ได้ของขวัญจากท่านผู้ชมอะไรบ้าง นะก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับทางด้านล่าง เลื่อนขึ้นมาปุ๊บน้องก็จะเห็นนะฮะ ในช่วงนี้ Nimo TV ปรับนโยบายใหม่นะครับ Streaming Time นะครับข้อแรกเลยนะฮะต้องไลฟ์สด 2 ชั่วโมงถึงจะได้ 120 EXP นะครับผู้ติดตามใหม่ 5 คน 50 EXP คอมเมนต์ 120 ข้อความ 100 EXP นะครับอัปเดต Your Stream Title 80 EXP นะครับแชร์ นะฮะ100 EXP นะครับตรงนี้นะนี่ก็คือคำตอบนะครับว่าทำไมน้องไลฟ์1ชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงมันไม่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้คือคำตอบนะฮะน้องต้องไลฟ์2ชั่วโมงนะครับนะนี่น่าจะเป็นนโยบายใหม่ของเขานะครับแล้วก็ ภารกิจ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีที่ให้กดดูนะฮะภารกิจรายวันแล้วก็มีภารกิจไลฟ์2ชั่วโมง120นี่ครับไล่ไปเลยนะฮะ ทุกครั้งที่ได้รับของขวัญ1เพชร2 EXP ผู้ติดตามใหม่5คน50 EXP คอมเมนต์ลอยอัปเดตหัวข้อไลฟ์จัดตารางไลฟ์เปิดโพสต์ อัตโนมัตินะครับเปิด bit card อะไรพวกนี้ นะครับ ส่วนอันหลังสุดความสำเร็จอันนี้ลุงก็ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็คือคำตอบนะฮะ นะส่วนทำไมเวลาลงไลฟ์ปุ๊บ ชอบบั๊ก EXP หรืออะไรไม่ค่อยขึ้นเลยก็ให้กลับเข้ามาดู นะครับว่าเราได้หรือยัง นะครับ สมมุติว่าเราไลฟ์ครบไปทุกอย่างแล้วมันจะต้องเป็นขีดถูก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  นะครับ ก็กดเข้าไปที่ศูนย์ผู้ถ่ายทอดตรงนี้ อีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ ประวัติการถ่ายทอดสดตรงนี้นะครับประวัติการถ่ายทอดสด นี่นะฮะ แล้วก็ performance ในการไลฟ์ ในทุกๆครั้งก็มาดูเอาตรงนี้ว่าเอ๊ะวันนี้เราไลฟ์ไปอะไรบ้างไอ้คำว่าทั้งหมดตรงนี้เขาจะแยกเกมออกมานะครับว่าเราไลฟ์เกมอะไรมันจะมีเล่นด้วยกันแล้วแต่น้องนะครับมีเกม Free Fire มี ROV สมมุติว่าน้องเล่น Free Fire stream Free Fire อย่างเดียวน้องก็ดูว่า ความยาว stream น้อง ถึง2ชั่วโมงหรือเปล่า2ชั่วโมงคือเท่าไหร่ครับ120นาที อันนี้อย่างลุงเนี่ย ข้างล่างนี่คือวันนะฮะ วันที่1วันที่2ก็เลื่อนขวาไปวันที่3วันที่4ไม่มี5 6ไม่มี นี่นะครับ ตรงเนี้ยน้องถึง120นาทีหรือเปล่านะครับ แค่นั้นเอง นะ นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คลิปนี้คือคำตอบนะครับก็ลองไป ทำให้ได้ตามนโยบายของ Nimo TV ก็แล้วกันไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่สอบถามมานะครับได้ความรู้ อย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ไปแล้วครับสวัสดีครับ